ช่อง ป.ฉลาดน้อยส่งเสริม ศิลปินแห่งชาติ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นี่เด้อค่ะ
10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ ที่เห็นกวางมายำมัง ผู้ฟังเอ้ย เข้าขึ้นเล้าจึงเห็นเจ้าเทื่อละยาม ตอนนี้บ่ทันได้ขึ้นเล้าดอก หัวก็สิดำ ผู้ดำแล้วก็มี ผู้บ่ทันดำก็มีครับ ส่วนมากสิหว่านเอาละ เห็นเขียวอยู่แถวทุ่งกุลานี่ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดี
พี่น้อง ครับ FC ของทองมัย มาลี ของพ่อ ป.ฉลาดน้อยส่งเสริม ช่วงนี้ได้มาเยี่ยมมายามน้องนุ่ง
ครับผม
ได้มายามน้องนุ่ง
สวัสดีพี่
สวัสดี สวัสดีละ คนเคยฮักเคยแพง เคยอยู่นำกัน เคยอยู่นำกันมาแต่อัน
โอ้ย หลายสิบปีแล้วล่ะ
หลายสิบปีแล้ว เว้าใหม่คือใหม่เนาะ
ครับ
ตั้งแต่คราวทองมัย มาลีดัง อัดลำแพนพุ้นละนะ อยู่นำพ่อจริงเนาะ
แม่นครับ
พ่อจริง อยู่นำคมสวินนำ
แม่น
นะครับ
อยู่นำกันหลายคน
อาจารย์ดอยอินทนนท์ เสี่ยวของผมนี่แหละ เสี่ยวพ่อนี่แหละครับ ความเป็นมา ความเป็นอยู่ของเพิ่นนี่ หลังๆ มานี่ก็พวกเฮาก็บ่ค่อยได้ฮู้จักเพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใด ก็เลยได้ถือโอกาสได้ตั้งช่องยูทูบนี่ล่ะ เพื่ออยากตามหาบุคคลสำคัญ ตามหาคนดังในอดีต เพื่ออยากให้พี่น้องนั้นฮู้ว่าเพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใด เดี๋ยวนี้เพิ่นทำธุรกิจอีหยัง แต่ว่ามามื้อนี้ก็เข้าพรรษาแล้วใหม่ๆ ได้เอาของดีเมืองอุบลมาฝาก
โอ้โอ้
นี่คือหมูยอ
หมูยอ
อาจารย์เอิ้นว่ากระบอง
ครับผม
กระบอง มันคือกระบองเด้ ก็มอบให้
โอ้ย ขอบคุณคุณพี่หลายๆ
ยังเย็นๆ อยู่เด้นี่ ยังเย็นๆ อยู่นี่
ขอบคุณอาจารย์ใหญ่เพิ่น
เอาไว้
เอาหมูยอมาฝากว่าซั่นแหม
เอาไว้ให้ป้าได้กิน
ให้ป้ากิน ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ
ให้มันอยู่ดีมีแฮง เอา
เอาวางไว้นี่ซะก่อนเนาะ
เอาไว้นี่ละ กลอนลำอีหยังนี่ กลอนลำร้องอาจารย์ ป.ฉลาดน้อยมาถามข่าวทองมัย โอ้ ให้อาจารย์ลำหรือให้ตัวลำนี่ โอ้
โอ้ย ผมสิลำเองดอก
โอ้ เขียนเองบ่
เขียนเองแล้วเนาะ ผมว่าก็เขียนมา แนวว่าอาจารย์สิมา ผมก็เขียน
โอ้ย บุญเอ้ย บุญ บุญพลายู ให้เป็นครูสอนลำประจำชั้นดีเด่นเด้อละยาย โอ้ เอา ลองว่าเบิ่ง ลองว่าเบิ่ง
แต่ว่าผมลำก็ลำไปส่ำนั่นละ
ว่าเลย ว่าเลย เดี๋ยวสินั่งฟัง
มันอาจ มันบ่คือปานใดก็อย่าว่ากันเด้อ
บ่ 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 บ่
อ่ะ เอา ลองฟังเบิ่งจักหน่อยเนาะ
ลองฟังจนสุดนี่ล่ะ เอาให้สุดเด้ เอา อาจารย์สินั่งฟัง
โอ้ บุญเอ้ย บุญผลายู ให้เป็นครูสอนลำประจำชั้นดีเด่นเด้อละยาย
แจ๋ว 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 แจ๋ว
เหลือบัดนี้จั่งได้กลายมาเป็นศิลปินเด้อแห่งชาติ อาจารย์ ป.ฉลาดน้อย
โอ้ย แจ๋วขนาดนั้น
ลอยมาเยี่ยม
ลูกเอื้อนเลย
ยม
คือว่าดีแท้
แม่นยองยาม ใส่พวงงาม
แม่น แม่น แม่น
โอ้ยหนอ โอ้
สุดยอด สุดยอดเลย
โอ้ โอ้ย
สุดยอด ทำนองอุบลเลยนี่
ละนา
เอ้ย เอา ยายก่อนไป
มาบัดนี้ขอบพระคุณเด้อท่านอาจารย์ใหญ่ผู้มายามนี้แล้ว
ดี ดี ดี
ถามข่าวกันไปมาอยู่จังใดโน้เดี๋ยวนี้ ผมทองมัยเลยไขชี้ สำบายดี บ่ต้องห่วง มีแนวใดกะทักท้วง ถามได้คู่สู่แนว
สิถามมื้อนี้ละ ถามต่อไปนี้ละ
ทางอาจารย์นั้นแล้วสำบายบ่โน้หรือใด
พออยู่อยู่ หังเป็นเบาหวาน
ไปนำกันสี่พันยาผู้พี่นางสำบายบ่
โอ้ย เพิ่นนั่งอยู่
นานหลายปีจังมาพอง โอ้ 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 โอ้
ขึ้นปานบั้งไฟ
เหลือบัดนี้นานหลายปีจังมาพ้อเห็นกันเนาะนั่นเทื่อหนึ่ง
แม่น
ย้อนคิดฮอดคิดถึงจึงมายามผู้น้อง เคยลำร้องแม่นดังกัน
ก็คิดฮอดนี่ละ
ศิลปินพี่นั้นมีนามว่าอาจารย์ ป. นี่แหละ
ถูกต้อง
ส่วนกระผมนามท้อพ่อแม่ฟังยังจำได้
จำได้หมด
ผมทองมัยเด้อป้า อาจารย์ ป. มาหาแวะมาเยี่ยมถามข่าว
กินเลยเด้อเขา
สาวหากันในพี่น้องแฟนแฟนฮู้ว่าอยู่ยัก
คิดฮอดกันนี่แหละ ถามหากัน
ไผเคยฟังเพิ่นฮ้องแนวลำลองทั้งอุบลนี่แหละ
เด้อ
ต้นตำรับลำยาวๆ ใส่แคนจนดังกอง
<laughs>
มื้อนี้มาเด้อยามน้อง หมอทองมัย
อีกหยอดลูกคอใส่ไว้
หนึ่ง
ถูกต้อง ดี
ซึ่งน้ำใจศิลปินผู้ใหญ่กว้างได้มายืมแม่นยองหยาบ ถามมากันจนพ้อเนาะพี่ใหญ่ใจดี
เหยียบล่วงแล้วว่าหั่น
ทองมัย มาลีนี่บ่มีหยังตอน นอนคนเดียวบ่มีเพื่อนอยู่ทาง
โอ้ย มาสร้างว่าเด้
เฮือนมิดจีรี
โอ้
หลายปีมาแล้วเด้อ
คือกล้านอนผู้เดียววะ
อยู่ผู้เดียวแบบนี้บ่มีเพื่อนหมู่ฝูง
โอ้ย หาแน่แม่ล่ะ
ขาดพ่อลุงแม่ป้าอาวอา พ่อและแม่ผัวเพิ่นแลเพิ่นเลี้ยง ก็ไปเกี่ยงนั่นบ่ยัก
โอ้ย ไปหมดแล้วตัวนี้
ละฟังผมลำบ่คือท่านอาจารย์ปอ ยอดลำลอง
ยอดกับพี่น้องละ จักว่ายอด
แฟนแฟน ละให้แฟนแฟนเด้อพี่น้อง
มันซ่อนลูกคอเว้ย
ฟังผมลอง ลองใส่แคนลำแพนนั้น จั่งแม่นแนว เด้อแฟนเด้อ โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ โอ้ โอ้ โอ้ย ลานลา
เอ๊ะ สุดยอด สุดยอด สุดยอด
เขียนกลอนต้อนรับอาจารย์ใหญ่เพิ่นมาหา
ขอบคุณ พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ
ฝากไว้จะเป็น
ถึงว่าบ่แม่นแนว แต่ว่าก็เป็นทำนองอุบล ว่าได้แนบเนียน บ่เป็นแนว บ่เป็นแนวก็ต้องให้มันเป็น เพราะว่าลำเป็นอยู่ เสียงดีแล้วเฮ็ดจั่งใดมันก็ดีดอก ว่าไปซั่นละ ทำนองอุบลว่าบ่ยากดอก
ตามภาษาคนโสด
เออ โว้ย ยังอยู่โสดแล้วแม่เหรอ เออ เนาะ พี่น้องครับ แฟน FC ของพ่อใหญ่ปอฉลาดน้อยส่งเสริม สิ่งที่ผมมาในมื้อนี้ก็นี่แหละ ก็อยากมาถามข่าว ถามตามกลอนลำที่อาจารย์ทองไมเพิ่นเขียนไว้ แล้วก็ออกสื่อมาทางเป็นเสียงลำทำนองอุบลนะครับ ว่ามาอยู่จั่งใดกินจั่งใดก็ถามข่าวกันมาตลอด ถามจั่งใดก็ว่าอยู่พู้น โทรหากันว่าอยู่ทุ่งฝนพู้นนะครับ เพิ่นไปอยู่ทุ่งฝน ไปอยู่กับลูกสาวแม่นบ่
ลูกชาย ลูกไผ่ครับ
โอ้ย
ปกติแล้วก็
ลูกชายก็อยู่พุ้นบ่
ปกติแล้วผมก็ไปอยู่พุ้นละ ทางคำชะโนด
โอ้ คำชะโนด
อยู่กับดาบวี คำชะโนด ที่ผมได้ไปเขียนบงเขียนเพลงให้กับนักร้องต่างๆ อยู่ฝั่งลาวแน่ ฝั่งพุ้น เพราะว่า โอ้ ผมเฮ็ดให้เพิ่น โดยเฉพาะช่อง 64 นะครับ เปิดเบิ่งซุมื้อก็ได้
ดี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  เฮ็ดถวายปู่
เพิ่นมาตามผมฮอดพี้ละ ก็สิได้ไป
นี่แหละ
แล้วก็ลูกเต้าก็อยู่พุ้นนำ แล้วก็ไปเยี่ยมยามถามข่าว ไปๆ มาๆ จังซี่ละ
ไปๆ มาๆ นี่ ครับ นี่เอื้อยใหญ่ตัวนี้
พี่ใหญ่ก็อยู่นี่ พี่สาว
พี่สาวเนาะ
เออ ก็อยู่พี้ละ
บ้านเกิด
ครับ เกิดอยู่นี่
อาจารย์นี่ได้ยินแต่
ผู้
บักดอย บักดอยเสี่ยวกันนั่นล่ะ อาจารย์ดอยนี่ตอนนั้น ครับ ว่า ชื่ออีหลีชื่อบักเครื่อง แม่นบ่ ชื่อเครื่องบ่
วีรยุทธ์ครับนั่นเอง
แม่นบ่
ชื่อวีรยุทธ์ จันทสิทธิ์ครับ นั่นชื่อเล่นเท่านั้นน่ะ
ชื่อเล่นคือชื่ออาจารย์ว่าเปนี่ล่ะ
<laughs> นั่นล่ะ
ชื่อเล่นก็ชื่อว่าเป ชื่ออีหลีก็ชื่อฉลาด ชื่อหมอลำก็ชื่อ ป.ฉลาดน้อยนี่ล่ะ
ชื่อ
คือกันตัวหมอลำเนาะ
แม่น โอ้ ชื่อบัดนี้ผมเห็น
เกิดอยู่นี่เนาะ
จังกันพี่เหลียวกับพี่คู่กันเนาะ
แม่น เฉลียว
เฉลียว
เฉลียวคู่แฝด
เฉลียวส่งเสริมอะ
แม่น
คู่แฝด
คู่แฝด ผู้ที่แรกชื่อว่าเฉลียวคนปราดเปรียว คือพี่ฉลาดนี่แหละ
ผมเป็นในแนวของผมคือลำแพน
แม่น
แล้วทีนี้ปุ๊บเนี่ยลำค่อยก็บ่เป็น
ลำแพนนี่มันต้อง
เสียงสูง
เสียงสูง เสียงต่ำก็ต่ำสุดเด้
ต่ำก็ต่ำสุด
นี่คือลักษณะนะครับ
มันสิบ่คือลำลองปานใดเด้ มันลำลองคือลำอ้อน
โอ้ย ลำแพนมันมีจังหวะ
ผมก็เฮ็ดไปสละ
บ่เป็นสละ มันดังอีหลีเด้
เขียน
ดังก่อนเจ้าพ่อสีไหแม่นบ่
แม่นครับ
ผู้ใดเขียนก่อน
บ่ พี่ดอยเขียนชุดนั่นน่ะ
อ๋อ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเขียนบ่เขียนน่ะ แต่เพิ่นเป็นผู้เอามาให้ผม
โอ้
แล้วผมให้เพิ่นลำให้ฟัง เพิ่นก็ลำบ่เป็นนั่นน่ะ
โอ้ย มันเขียนเป็นซื่อดอก ผู้หนึ่ง
ผมก็ได้มา คือมาเฮ็ดเอาเองมันต่อไป ลำเองเฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
บ่ได้ท่อง
ใส่
บ่ได้ท่องได้หยัง
ใส่ทำนองเอง
สมัย ครับ สมัยนั้นมันสิพร้อมกันเลยกับดนตรี คือเข้าพร้อมกัน ไปอัดอยู่กรุงเทพฯ
ความเป็นมานี่ เฮียนลำอยู่บ้านเฮานี่บ่ หรือไปเฮียนอยู่ไส ได้เป็นอาจารย์
มันเป็นจังซี่ครับ
เอาให้
ต้นปลายสาเหตุ
อยากฮู้เด้ อาจารย์ก็อยากฮู้คือกันเด้
ต้นปลายสาเหตุ เพราะว่ากับสอนรักนี่แหละ มา
สอนรักนี่
เรียนนำกัน มาเรียนลำนำกัน
ใช่ล่ะ
นี่ เขามา
โอ้โห เพิ่นใส่เสื้อใหม่ เฮาจำบ่ได้เว้ย
เขามานั่งพี้
สอนรักมาใกล้ๆ มาใกล้อาจารย์นี่
จังสิได้สอนได้ถาม
มันจังสิ
ใครอยู่สอนรักบ่สอนซัง
จังสิได้ถามกันแล้ว
แม่น นั่งหั่นละ สอนรัก มื้อนั้นก็พ้อกันอยู่
บัดนี้ เรื่องมันนี่ คือเกิดจากอาจารย์ที่สอนลำแพนน่ะ
ลำแพน
ครับ อยู่กุดชุม
โอ้ เกิดอยู่ยโสหมดเนาะ
บ้านหนองมะลา
ฮะ
บ้านหนองมะลา
มันตำบลใดนี่
ขึ้นกุดชุมเลย
กุดชุมเลย
โอ้ ขึ้นอำเภอกุดชุม
กุดชุม
โอ้
อาจารย์ม่อน อาจารย์ปี อาจารย์อุไรวรรณ เสียงเสน่ห์
เพิ่นยังมีชีวิตบ่
ต้องว่าแล้วเด้อครับ ช่วงนี้บ่ได้ยิน
บ่ได้ติดต่อกันมาโดนแล้วครับ
บ่เป็นหยัง
บ่ แต่ก่อนบ่มี
เพราะว่าช่วงนั้นปุ๊บนี่ ผมยังบ่ได้อัดแผ่นเสียงเป็นหมอลำน้อย ผมมาจากกรุงเทพฯ
ไปเฮ็ดหยังกรุงเทพฯ
ผมไปทำงานกรุงเทพฯนะครับ
นั่นแหละ ไปทำงานอีหยัง
เริ่มแรกเนี่ย ผมไปอยู่ บ้านเฮาเอิ้นหีบเนาะ
หีบ
หีบ
หีบหยังเนาะบัดนี้
หีบคือเฮ็ดพวกกระเป๋าใส่เสื้อผ้าเนี่ยนะ
โอ้
เออ หีบ เขาสิเจาะ เจาะ เจาะเป็นรูปเป็นรูป ผมก็ไปห้อย ผมได้เงินเดือนไปแรกๆ เลยได้เงินเดือน 30 บาทครับ
จักบาทก็
30 ครับ
โอ้ย
มื้อละบาทเนาะ มื้อละบาท
มื้อละ
มื้อละบาทเนาะ
มื้อละบาทเอา
บริษัทใดล่ะ
มันอยู่แถวหัวลำโพงอะครับ
โอ้ อยู่แถวหัวลำโพง
บัดนี้ ครับ ตั้งแต่
พ.ศ. ใด
พ.ศ.
จำได้บ่
โอ้ย ก็ผมก็ออกจากโรงเรียนอะ อายุเท่าไหร่ 10 กว่าปีนี่แหละครับ 12 13 ปีผมไป น้อยเนาะ
จบ ป.4 ก็สิ 13
นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นแหละ พ.ศ. ใดก็ซ่างมันเถาะ
เออ พอดี
ไปอยู่โดนปานใด
ไปอยู่ ว่าได้บ่ถึงเดือนแล้ว เพราะว่าผมไปอยู่กับเจ๊ก เจ๊กเว้าภาษากันบ่ฮู้เรื่องนะ
บ่ฮู้เรื่องกันเนาะ
เจ๊กก็เว้าไทยบ่เป็น
โอ้ย เว้าลาวก็บ่ได้
เออ เว้าลาวก็บ่ได้ ผมก็เลยหลังจากนั้นปุ๊บอะ
เป็นบ่าวส่ำน้อย
มันก็เป็นบ่าวแวงขึ้นมาเนาะ
เป็นบ่าวซีรีส์
ผมไปอยู่สมุทรปราการ
เออ ไปหยังบัดนี้ปุ๊บสมุทรปราการ
เป่าไป
ไปเฮ็ดกระเป๋าคือกันบ่
โรงฟอกหนังหั่นน่ะ
โอ้ โรงฟอกหนัง
โรงฟอกหนัง ได้เงิน ตอนนั้นได้เงินเดือน
เท่าไหร่
ประมาณ 80 บาทนี่ล่ะ
โอ้
โอ้ ได้หลายเด้
โอ้ ได้หลายแล้ว ได้หลายแล้ว เงิน 80 บาทบ่ธรรมดาเด้ บัดนี้ไปอยู่หั่นจักปี
บัดนี้หลังจากที่อยู่หั่นก็บ่ถึงปีดอก 2-3 เดือนผมก็หนี เข้ามาอยู่บ้าน มาอยู่แถวสะพานควายนะครับ
โอ้ อยู่หลายหม่องตัวนี่
มาอยู่แถวสะพานควาย ผมมาอยู่เป็นบ่าวแวงล่ะ น้อยๆ
บ่าวแวงบัด
ครับ มาอยู่โรงงานซักรีด
โอ้
โรงงานซักรีด
ของเถ้าแก่โบ้
บ้านนี้ครับ หลังจากนั้นปุ๊บ ออกจากนั้น
ไปไส
ออกจากนั้นปุ๊บ ผมก็มาอยู่บริษัทสายการบิน KLM
โอ้ย
มาซักรีดนี่แหละ
มาซักรีดคือเก่า
อยู่แผนกลอรี่นะ หลังจากนั้นปุ๊บอะ พักร้อนผมขึ้นมาบ้าน
มาบ้านเฮานี่
แม่น
บ้านป่าขาวนี่
ครับ หมอลำเขาเจ้าก็ลำเนาะผม
โอ้ มันมีหมอลำ
มันมีหมอลำสองคณะพุ้นเด้
คณะหยังแน่ล่ะ
แก้วนามา
ชื่อคณะไหม
ชื่อคณะแก้วนามา
โอ้ ชื่อคณะแก้วนามา
ครับ
อยู่คุ้มทางพุ้น
ครับ
แม่น อยู่หมู่ 2
คณะหนึ่งล่ะ
ก็ ส.สายทอง อมรินทร์
ส.แสงทอง นี่แหละ อมรินทร์ บัดนี้มาอยู่กับคณะแก้วหน้าม้าหรือครับ
บ่ ส.แสงทองครับ
โอ้ มาอยู่ ส.แสงทอง โอ้
<coughs> บัดนี้ผมมา
เป็นพระเอกบ่
มันบ่ทันได้ฮอดเป็นพระเอก
เขาให้เป็นหยัง
เขาบ่ทันได้ให้เป็นหยังเลย
เขาบ่ทัน
ผมมาเป็นผู้ฟังซื่อๆ มาเห็นเขา
โอ้
เออ นี่ มาพ้อเขา เขาเจ้าลำนะ
นี่แหละครับพี่น้องครับ พี่น้องเอฟซีนะครับ
เป็นทหาร
กว่าสิได้เป็น กว่าสิได้เป็นหมอลำได้นี่ มีหลายขั้นตอนเลย คือกันกับคุณพ่อคือกัน ไปซักผ้าซักแพรให้เขาซะก่อนเด้อทีแรก อ่ะ เว้าต่ออีก
หลังจากกันปุ๊บ ผมก็เนาะ พักร้อนอยู่ 15 มื้อเนาะ เขาเจ้าไปลำมาได้ ผมก็ขอไปนำเขาเจ้าเด้
เออ
เขาเจ้าก็บ่อยากให้ไปดอก เขาเจ้ามันหนักรถเขาเจ้านะ
มันลำบ่ได้เนาะ
เออ บ่ได้เป็นหมอลำเขาเด้ บ่ได้เป็นหมอลำนะ
ไปอ้างรถเขาซื่อๆ
เออ ไปอ้างรถเขา อยากไปเนาะ คนอยากเนาะ
เอ้ย
วันนี้โต
เอา
มัน
ผม ไปไสวะนี่
ผมไปดู ผมก็จำความลำเขาเจ้าได้เนาะ จำได้เด้ ไปนำเขา ผมก็ไปฟังเขาซ้อม ก็ไปฟังคู่มื้อเด้ ขอไปนำหัวหน้าเพิ่น เพิ่นบ่ นี่เป็นจังได๋จังสิอยากไปคักแท้
หัวหน้าว่า
คือสิอยากลำแท้ เพิ่นว่า
หัวหน้าว่า
แม่น
ตอบเขาเจ้าว่าจั่งใดบัดนี้
ห่วย มันก็อยากลำตั๊ว คันบ่อยากลำสิมาเฮ็ดหยัง ผมก็ว่าซั่นแหละ
โอ้ย ทองมัยเอ้ย
ว่า มา บัดนี้
ได้ลำบ่ล่ะบัดนี้
หลายเทื่อหลายทีแล้ว เพิ่นก็ว่า เอ้า ลองเบิ่ง เพิ่นว่า
ลองเบิ่ง
บัดผมลำขึ้นเตียวหั่นน่ะ
กลอนใดเคยจำได้บ่ กลอนลำทีแรกน่ะ
อุ้ย มันจื่อบ่ได้ดอกครับ บัดนี้ เพราะว่าผมเขียนมาหลายแล้ว มันทับกันไปหลายโพดนะ
เอา กลอนใดก็ซ่างมันเถอะ
ซ่างมัน เพราะว่าผมถึงเขียนเองซุมื้อมันก็หลายนะ
ลำเพลินบ่
ลำแพน คือลำเพลิน ลำเพลิน ลำเพลิน
เขาลำเพลินหรือลำแพนขนาดนี้
ลำแพนแหละ
โอ้ ลำแพนมาเลยเนาะ โอ้
แต่กี้ลำเพลินนั่นล่ะ บัดนี้มาจังมาดัดมาเป็นลำแพน บัดหลังจากหั้นปุ๊บ หลังจากหั้นปุ๊บเนี่ย ผมก็เลย
หัวหน้าฟังแล้ว เขาว่าจะไดบัด
ฟังแล้วอยากให้เป็นหมอลำบัดนี้
นั่น
เอาโตลางานออกจากงานได้บ่ มาเป็นพระเอกให้เฮาแน่ เพิ่นว่า
เอ้ย หัวหน้ามันคือตาถึงเด้อวะ
น่ะ บาดนี้ พอในช่วงนั้นปุ๊บ ผมก็กลับลงกรุงเทพฯ อีกเด้
ไปลางาน
กลับไปบัดนี้ก็ ห่วย ลาออกเลยแล้ว คนมักเนาะ
คนจะมาเป็นหมอลำ
ว่าเขารับแล้วเด้ ท่านนี่ก็
แม่น
มากับถึงสอนรักมันแหละ อยู่ร่วมกันบัดน่ะ
กับสอนรักนี่
แม่น มีแต่รุ่น
สอนรักเป็นหยังต้น
ผมเป็น
เป็นพ่อพญา
พ่อพญาโอ้
เป็นพ่อพญา
เป็นพ่อพญา บัดนี้ โอ้ พ่อพญาพระเอก โอ้
ดี บัดนี้
ให้แฟนเพิ่นแต่ก่อน ให้เป็นนางเอก
บัดนี้
โอ้
บัดนี้
ผมเป็นลูก ผมเป็นพ่อนางเอก
โอเค โอเค โอเค
บัดนี้ก็เลยไปเอาอาจารย์อุไรวรรณ เสียงเสน่ห์
นี่แหละ
อาจารย์ปี อาจารย์ม่อนนี่ลงมา
โอ้
ลงมาจากกุดชุมนี่มาสอน
มาสอนทำนองให้มันแนบเนียน ให้มัน
แม่น
คล่องไปละ โอ้
มาสอนลำ
แต่ก่อนเพิ่นเล่นเรื่องผู้ชนะ 10 ทิศ
ผู้ชนะ 10 ทิศ
เพราะทำนองนี่เวลาขึ้นเสียงมันขึ้นเสียงสูง
เสียงสูง
เวลาลงต่ำ ต่ำสุด
แม่น
นั่นผู้ใดเสียงสูงเสียงต่ำเสียงนั้น
บัดนี้หลังจากนั้นปุ๊บ เพิ่นมาสอนให้แล้ว งานทั้งกลางเว็นกลางคืนครับบ่ขาด แต่ว่ารับบ่เกิน 300 อะ
แล้วเท่านั้นละ ตอนนี้เท่านั้น
ลำจนแจ้งได้ผู้ละ 20
150 บาท เมื่อคณะยังมี
เออ
มีค่าครับ
เคยมีค่า ย่างลำซ้ำ
ย่างลำ
มีรถขี่
ว้าย หาบแบกผ้าสาด ซั่วสิฮอดงานจนว่าขาลอย
ลางหม่องปากเป่าลำ
โอ้ย มันหลายหม่อง บ่แม่นลางหม่องเด้ หลายหม่องเด้ มันละ
มันตะกี้ ที่นี่ บาดนี้
หลังจาก
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นผม หน้าฝนหน้าหยังเนาะ พักวง
พักวง
มันบ่ได้รับงานเด้
แม่นแล้ว เข้าพรรษา
ไผเขาสิมาจัดการใส่ฝน
แม่น
ผมลงกรุงเทพฯ อีก
เนี่ย ลงไปกรุงเทพฯ อีกบ่ ไปเฮ็ดกระเป๋าคือเก่าบ่
บ่แล้ว ไปรีดผ้า ผมก็ไปรีดผ้านี่ติ
เออ ไปรีดผ้า
ตอนนี้ไปอยู่ร้านซักรีดมันนะ
โอ้ย
ไปอยู่ร้านซักแห้งซักรีดเลยเด้
เงินเดือน 80
บ่แล้ว เฮ็ดรายวันเนาะ มันก็ โอ้ย เฮ็ดรายโต
120 บ่ 120 บ่
มันก็ได้หลายมัน ได้หลายขึ้น
หลายขึ้น
หลายขึ้น หลายขึ้น มันก็ดี ดีบัดนี้ หลังจากนั้นผมก็ไปห้องอาหารสวรรค์อีสาน
โอ้
จั่งไปพ้อกับอาจารย์ดอยอินทนนท์
นั่น เพิ่นเนี่ย เพิ่นนี่มักจะดอก คันห้องอาหารเพิ่นไปโลดเพิ่นนี่
พอไปห้องอาหารปุ๊บอะ ช่วงนั้นมันมีหมอลำคณะดอกฟ้าผู้ไทย
แม่น ดอกฟ้าผู้ไทยพุ้นมาจากสกลนคร
กาฬสินธุ์ครับ
โอ้ กาฬสินธุ์เนี่ย
แม่น
เออ อีดอกฟ้า อีนางดอกฟ้า แม่น
ปะ ผู้สาวมันคือมีแต่ผู้งามๆ แท้เนาะ
เพิ่นว่าซั่นเด้
บัดนี้ ผมก็ไปแล้วไป เพราะว่าผมไปเรื่อยนะ ไอ้พ่อไปก็บ่แม่นไปซื่อๆ แล้วไปก็ขอแจมเขา
ขอแจม
ขึ้นไป แจมนำ มีแต่คนมักม่วนเนาะ
แม่น
ขึ้นไป <laughs> ขึ้นไปลำเทิงเวที บัดนี้อาจารย์ดอยนี่ว่า เอ้า หมอนั่นมันแม่นไผเหรอ คือบ่แม่นหมอลำ คือขึ้นไปลำนำหมอลำ
แมวมองเด้หมด
เออ
ดอยนี่
บัดนี้
เสี่ยวอาจารย์นี่ละ
ให้พนักงานเสิร์ฟไปเอิ้นผม บัดผมลงจากเวทีนะ เอิ้นมาคุยกัน มาคุยตอนนั้นก็บ่ทันได้เห็นกลอนลำดอก ผมก็บ่ได้สนใจดอก คุยก็คุยไปธรรมดา ผมกับเพิ่นก็บ่ฮู้กันติ เพิ่นก็บ่บอกว่าเพิ่นเป็นไผ ตอนแรกน่ะนะ เออ บ่บอกว่าเป็นไผ เฮาเอิ้นตัวมานั่งนำซื่อดอกเพิ่นว่า ตัวอยู่ไส ตัวคือลำเป็นเพิ่นว่า โอ้ย ผมก็อยู่บ้านนอกพุ้นนะ ว่าจักลำเป็นว่าซั่น ก็อยู่กรุงเทพฯ คือสิบ่เป็นดอกซั่นดอก <laughs> โอ้ย ว่านี่คือเว้าใหญ่แต่ว่านั่นนะ บ่ เว้าธรรมดานี่แล้วซั่นดอก มันหลังจากนั้นปุ๊บ อาทิตย์หน้าโตสิมาบ่ มาว่าซั่น พออาทิตย์หน้าแล้วมาอีกบัดน่ะ
แมวมองเด้นั่น
มาอีก เอากลอนลำมาให้ผมเลยเด้
เข้าตาเลยเด้อ เข้าตาเลยเด้อ
เออ บัดมาแล้วบัดเห็นผมก็ให้เด็กน้อยเอิ้นผมมาอีก มานั่งนำ พอผมมานั่งปุ๊บ ลาวก็
เอากลอนลำ
เอากลอนลำออกมาให้เบิ่งเลย ห้วย
กลอนใดล่ะ
เฮาสิให้โตอัดแผ่นนี่มัน ห้วย อัดแผ่นแนวใดเดี๋ยวนี้ ผมก็ว่าเนาะ สมัยแต่กี้มันบ่มีแผ่นเด้ บ่ มันก็มีแต่แผ่นขี้คั่งเนาะ เขาเอิ้นแผ่นขี้คั่ง
หมอนั่นล่ะ เอาทางนี้ไปอัดแผ่นก็ได้
เออ
เขียนเอาบ่ดอย
ตอนนั้นปุ๊บ พอดีอัดแผ่น ผมก็บ่ฮู้ว่าอัดแผ่นแนวใด เออ อัดแผ่นใดโตก็เอาไปเบิ่ง อาทิตย์หน้านี่ล่ะอัด เพิ่นว่า โอ้ ผมเอาไปผมก็วางไว้ ผมบ่เบิ่งจักเทื่อ ฮอดอาทิตย์
ลำแพนนี่ล่ะ เป็นลำแพนบ่
บ่ ลำแพนผมดัดเอาเองล่ะ แต่เพิ่นเขียนมาให้ซื่อเป็นตัวหนังสือซี่ล่ะ
นั่นแหละ มันถึก
ผมก็เลยว่า ห่วย มันบ่ได้ดอก ผมบ่ได้เบิ่งหนังสือสิไป แล้วกลางเว็นผมไปทำงานเนาะ
กลอนหยังล่ะที่เพิ่นเอามาเขียนมาให้
เจ้าพ่อสีไหนี่ล่ะ ชุดนี่ล่ะ
โอ้ เจ้าพ่อสีไหนี่ล่ะ
ผมก็บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งก็บ่ได้เบิ่งแล้ว ผู้หนึ่งไปเฮ็ดงานเนาะ
แม่น
วันนี้ก็
ฮอดมื้อ
เฮาจองห้องอัดแล้วเด้อ เพิ่นว่า เฮานี่ล่ะดอยอินทนนท์ เพิ่นว่าบัดน่ะ ห่วย บ่ว่าแต่ดอยแล้ว ไผก็ซ่างติ ผมบ่ฮู้นำ ผมอัดบ่ได้เด้อ บ่ทันได้อัด
บ่ทันได้เบิ่ง
เบิ่งฮอดหนังสือว่าซั่นเนาะ เอาวางไว้ซื่อๆนะ ก็ไปแก้ในห้องอัดได้ ผมแก้เอาตัวนั้นแก้ตัวนี้ซื่อ แล้วมันอัดพร้อมกันเนาะ
แม่น
มันเฮ็ดยากเด้แต่ก่อน
โอ้ย เฮ็ดยากเลย ดนตรีขึ้นพร้อมกัน
ดนตรีก็ทั้งพร้อมกันทั้งหมดเลยบัดน่ะ ผิดก็ผิด ผิดอันหนึ่งเอาใหม่อยู่หั่นแหละ
แม่น ผิดตัวเดียวก็ผิด
บัดนี้ก็ กลอนลำเพิ่นก็ โอ้ย เนี่ยเพิ่นเขียนจักว่าอีหยังเป็นหยัง เพิ่นก็ ผมเอาลำให้ผมฟังก่อน ผมว่า
ตัวบ่งามจังซี่เด้
โอ้ย บ่ละเนาะ มันงอมันแงง จังยังบ่เป็นโตซ้ำ
ขาขีดพร้อม
ของผมนี่มันลำง่ายเด้นี่ ผมเฮ็ดให้เด็กน้อย
ของเก่าไว้แล้วนี่
เป็นหยังซุมเด็กน้อยจังค่อยมักกลอนลำผม เพราะว่ามันง่าย ผมสิเฮ็ดให้มันลงไปเลยนะ
บัดนี้ได้มื้ออัดบ่บัดนี้
บัดนี้ฮอดมื้ออัดก็ไปแล้ว เพราะแก้เอาในห้องอัดเลยนะ
ส่วนมากเป็นจั่งซั้นล่ะ แก้อยู่ในห้องอัดหมดล่ะ กลอนลำ
แก้ในห้องอัดปุ๊บ
หมอดอยนี่เป็นคนจั่งซั้น
ตั้งแต่กลอนคำฝากจากซาอุ ผมยังไปเขียนอยู่ห้องอัดพุ้นเด้อ
ผลปรากฏอัดจักมื้อละกลอนเดียว
เมื่อผมอัดสองมื้อแล้วชุดนี่ 14 กลอนแล้ว
โอ้ โอ้ ของเพิ่นหมด กลอนลำเพิ่นหมดบ่
ของเพิ่นนั่นแหละ จักเพิ่นเอามาแต่ไส เพิ่นก็ว่าบ่ได้คือกัน
บ่ได้ บ่ได้ ของมันน่ะเขียน แต่ว่ามันก็บ่ว่าดอก มันลำบ่เป็นดอก แต่ว่ามันเขียน
บ่ได้ ว่าบ่ได้ ว่าบ่เป็น หลังๆมานี่ผมยังเขียนเอาเองทั้งหมดเลย ผมว่าบ่จำเป็นต้องมาเขียนให้ผมดอก ผมเขียนเองก็ได้
ผลปรากฏตัดเป็นแผ่นแล้ว ดังเลยบ่บัดนี้
ผมสิไปเมืองนอก
เอ้า
อ้ายผมทำงานอยู่ซาอุ
บัดนี้
ให้ผมนี่เดินเรื่อง ผมก็เดินเรื่องไว้ สิไปปุ๊บ ผมก็บ่ฮู้ได้บัดนี้ เพราะว่าอัดไว้แหละ อัดไว้บ่ฮู้ จ่อมื้อสิไปบัดนี้ สิบิน บัดนี้
อัดไว้แล้ว
อัดแล้ว เอาแล้วจ่อมื้อสิบินปุ๊บนะ ผมผัด ผมมาเล่นเฮือนพี่กิ่ง ผมผัดเอาเทปมานี่ เอาม้วนเทป ตะกี้มันมีแต่ม้วนเทปล่ะ บ่มีแผ่น
เอาให้พี่กิ่งเบิ่ง
เอาไว้พี่กิ่ง พี่กิ่งก็เปิดเบิ่งตอนนั้นปุ๊บ โตอย่าไปไสเด้ เฮาสิเฮ็ดวง
พี่กิ่งนี่
มันว่าได้บัดน่ะ ได้ยินน่ะ ห่วย
พี่กิ่งลาวมีเงินตอน
ก็บัดนี้ก็เลย บัดไปนั่งอยู่ตลาดคลองเตย มันมีแต่แผ่น แผ่นน้อย แผ่นลงตู้เพลงแหม
แผ่นตู้เพลง แผ่นเขาตัดแผ่นน้อยก็มี
มีแต่เสียงเจ้าของ แต่ว่าเขาบ่ฮู้ว่าผมเป็นไผเท่านั้น
มันบ่มีลำแพนนะอาจารย์
แม่น
มันบ่มี
มันมีลำแพน
ผมขึ้นรถบัสมาบ้าน ในรถบัสก็เปิดแต่ผมอะนะ ช่วงนั้นนะ
บัดนี้
หมอลำ
คน บัดนี้เขา ผู้ใดตั้งชื่อว่าทองมัย มาลี
มันเป็นจังซี่เด้อ
คือตั้งผัดกันกับทองมีมาลัย
มันเป็นจังซี่
นี่แหละอยากฮู้ตรงนี้ล่ะ
อาจารย์ทองมีนี่ ลาวอยู่เลิฟโซ่บ่ล่ะ
แม่น
พี่ดอยนี่ว่าสิเอาผมนี่ อัดแล้วคุยกัน ว่าสิเข้าหาเลิฟโซ่ ต้องชื่อกลับกันเพิ่นว่า
เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะ
ชื่อต้องให้ชื่อกลับกัน มันต้องคันติดก็ติดไปพร้อมกันเพิ่นว่า เรื่องมันน่ะ อาจารย์ทองมีลาวก็อัดชมรมแท็กซี่
แม่น
ผมก็อัดมาอัดเจ้าพ่อสิไห มันก็ติดอีหลีบัดน่ะ
ผู้นั้นทองมีมาลัย เจ้าพ่อลำเพลิน
แม่น
ผู้นี้ทองมัย มาลี เจ้าพ่อลำแพน เนี่ย มันเลยผัดกันแล้วมัน
จนกระทั่งที่ว่าไป หลังจากที่เป็นวงไผวงมันแล้วไปประชันกัน
เออ
วังสะพุงปุ๊บตายผมเบิดแล้ว เอาผมคนหนุ่มเด้
แล้วมันมี
ตอนนั้นผมคนหนุ่ม
มันมีเพลงเด้ มันมีเพลงนำเลยลำแพน
แม่น
มันมีเพลง มันม่วนเพลงนำ
มันมีเพลงพร้อม
แม่น ลำเพลินตัวนั้นมันเพลงกับเพลงสมัยเก่ามัน
มันสิแปลกละ มันสิกระชับกว่ากัน
แม่น
ลำเพลินก็ โอ้ยเด้น้อง เสียงกลองอาบักสองสาวเคลื่อนที่ แล้วลำอีสาน
แม่น
ลำแพน โอ้ยเด้นาง ไอ้นั่นมันก็สปีด
เด้นาง เสียง
ครับ มันก็สิ มันห่าวกว่ากัน
มันก็เลยถืกกับคนยุคนั้น
ผมปล่อยให้ลาวออกก่อน ห้ากลอน หกกลอน ผมออกทีหลัง ทั้งผู้ที่มาหาผมเบิดเลย สมัยนั้นวงดนตรีลูกทุ่งปุ๊บเนี่ยประชันกับผมตายเบิด
แม่นแหละ
แต่กี้นี่ผมลำหน้าเวทีปุ๊บนี่ ผมต้องลำ ผมสิออกสองช่วงเท่านั้นเอง
ครับ
ช่วงแรกผมสิลำอยู่ประมาณ 20 กลอน
ช่วง
หลังจาก
สาธิตเนี่ย
หลังจากหั้นปุ๊บ
แข่งกัน
หลังจากหั้นปุ๊บน่ะ ก็ตลกซีเซอร์อีสานอยู่วงผม หลังจากตลกเที่ยวแรกปุ๊บ ผมออกอีกช่วงหนึ่งก็ปิด แล้วก็ตลกต่อ ลำเรื่องต่อ
ครับ ทีนี้ครับพี่น้องครับ พี่น้องเอฟซี ความเป็นมาของทองมัย มาลี ทองมี มาลัยนี่ มาตั้งผัดกันกะย้อนคุณดอยอินทนนท์นะครับ คุณดอยอินทนนท์เป็นคนที่มองการไกลใน <coughs> หมอลงหมอลำ <coughs> ก็เลย บ้า คันตั้งผัดกันนี่ ทองมี มาลัย เจ้าพ่อลำเพลิน ทองมัย มาลี เจ้าพ่อลำแพนนี่ มันสิได้ขัดกัน แล้วมันสิดังไปพร้อมๆ กันครับ
ครับ
ก็คือดังความท่าน
28 นาทีครับ
ดอยอินทนนท์ว่านะครับ ฉะนั้นเคสต่อไปสิได้ให้ติดตามความเป็นมาของทองมัย มาลีต่อไปนะครับ ก็ขอ
ตอนนี้บ่
จบลงในตอนช่วงแรกนะครับ ช่วงที่สองนั่น ผมสิมาต่ออีก โปรดติดตามช่องยูทูบของคุณพ่อ ป.ฉลาดน้อยส่งเสริม พร้อมกับคุณทองมัย มาลีนะครับ ในช่วงที่สองสิมาเว้าเรื่องราวต่อไปอีกยังมากครับ
ครับ ช่องของผมก็มีอยู่ด้วยอาจารย์
มีบ่ ช่องหยังล่ะ
ผมเปิดอยู่เลย
ฮะ
ต้นฉบับ ช่องต้นฉบับลำแพน
โอ้
ทองมัย มาลี
ช่อง
ต้นฉบับลำแพน
ลองเปิดเบิ่งคือกันนะครับ ออกไปคือกันนะครับ
ครับ
ช่องต้นฉบับ
ต้นฉบับลำแพน
ของทองมัย มาลี
ครับ
นะครับ เปิดไปพร้อมๆ กันครับ ของคุณพ่อ ป.ฉลาดน้อยส่งเสริม โปรดกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อครับเด้อ กดกระดิ่งให้นำแน่ล่ะครับ เนี่ย สองคนนี่สิได้
กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
ฝากช่องไว้กับพี่น้อง กับแฟนเพลงแฟนคลับ
ทั้งสองช่องนี่แหละครับ
ว่าสิอยู่เมืองไทยหรือเมืองนอก
ครับ อ่ะ ต่อไป ถ้าเบิ่งเทปที่สอง ตอนนี้ก็ขอจบในเทปนี้ซะก่อนเนาะ ขออวยพรให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปลอดภัยสุขคนสุขคน ให้มีเงินมีทองเด้อ ลูกหลานสุขคนอยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่เมืองไทยก็ได้ ให้มีอายุมั่นขวัญยืน สาธุ สาธุ
สาธุ